สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
คุณสาวๆ เคยใฝ่ฝันกันไหมครับ ว่าอยากจะมีโมเมนต์แบบเดินเดินอยู่ และมีผู้ชายเหลียวหลังมองคุณสักครั้งในชีวิต แต่ไม่ยักจะเคยมี นอกเสียจากว่าคุณจะถูกขี้นกตกใส่ หรือซิปแตกเท่านั้นแหละ แล้วเพื่อนๆ เคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับ ว่าพวกผู้ชายที่เขาเหลียวหลังกันน่ะ เขามองอะไร ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก จุดที่ผู้ชายชอบมองที่สุดในตัวผู้หญิงนำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน เป็นความลับของคุณผู้ชาย รู้แล้วจะได้บริหารเสน่ห์กันให้ถูกจุดสักที ตามไปดูกันดีกว่าว่ามีจุดไหนกันบ้างครับ ข้อที่หนึ่ง ดวงตา ผู้หญิงตาสวยนั้นมีเสน่ห์เย้ายวนอย่างบอกไม่ถูกสำหรับคุณหนุ่มๆเขาเลยล่ะครับ เพียงแค่คุณหันไปสบตากับคุณหนุ่มๆเพียงแค่เสี้ยววินาที เขาก็เหลียวหลังมองตามกันแล้วล่ะครับ แต่อย่าลืมแต่งหน้าเน้นที่ดวงตากันเยอะๆ เอาให้ตาหวานหยดย้อยกันไปเลยครับ ข้อที่สอง รอยยิ้ม สาวคนไหนที่ยิ้มเก่งๆ ก็ย่อมเป็นที่ดึงดูดคุณผู้ชายได้มากกว่า ยิ่งถ้าคุณโชคดี เกิดมาเป็นคนยิ้มสวย ยิ้มมีเสน่ห์ด้วยแล้วล่ะก็ ยิ่งไปกันใหญ่เลยล่ะครับ รู้ไหมว่าคุณผู้ชาย เขาจะชอบเผลอมองคุณสาวๆ ตอนที่ยิ้ม โดยไม่รู้ตัวเลยนั่นแหละครับ ข้อที่สาม หน้าอก เครื่องหมายการค้าของเพศหญิง ซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดซะเมื่อไหร่ เพียงแค่เขามักจะชอบมองในสิ่งที่พวกเขาไม่มี แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสวยงามอย่างหนึ่งมากๆ เพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ก็แอบโชว์ไว้บ้างก็ได้นะครับ ข้อที่สี่ เรียวขา คุณผู้ชายชอบมองขาของคุณผู้หญิงมากครับ เพราะเป็นสิ่งที่สะดุดตา ยั่วยวน มีเสน่ห์ที่สุดจนอดที่จะมองไม่ได้จริงๆ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่มีขายาวเรียว ก็ยิ่งน่ามองเข้าไปใหญ่ ขนาดพวกคุณด้วยกันเอง ยังชอบแอบมองกันเลยครับ แล้วทำไมคุณผู้ชายจะไม่ชอบล่ะ จริงไหมล่ะครับ ข้อที่ห้า เส้นผม พวกเขาชอบมองเส้นผมของคุณ เพราะนั่นคือสัญลักษณ์ทางเพศอีกอย่างหนึ่งครับ ดังนั้นรักษาสุขภาพผมกันให้ดีๆ ดูแลเส้นผมให้สะอาด อย่าได้ละเลยกันเชียวนะครับ เพราะพวกเขากำลังเฝ้ามองคุณอยู่นั่นเองครับ ข้อที่หก ผิวพรรณ แน่นอนครับว่าผิวเนียน สวยก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องขาวจั๊วอะไรขนาดไหน เพียงแค่มีสุขภาพผิวที่สดใส ดูสะอาด ไร้ริ้วรอยก็น่ามอง น่าหลงไหลแล้วล่ะครับ ดังนั้นดูแลผิวตัวเองให้ดีๆกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก จุดที่ผู้ชายชอบมองที่สุดในตัวผู้หญิงจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ได้รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลทั้ง หก จุดนี้ให้เพอร์เฟกต์อยู่เสมอ และเชื่อได้เลยว่าจะต้องมีผู้ชายเหลียวหลังมองคุณได้ดังใจอย่างแน่นอนครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ